วัน วันนี้นะ คณะสงฆ์นะได้สวด อภิธรรมทุกขมาติกานะ เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่คุณพ่อทองล้วนนามสะพร ปกติบทสวดนี้จะสวดช่วงช่วงวันเผาช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะ พอดี ก็เลยจัดให้มาอยู่ในช่วงเย็นเพราะว่าจะได้รับกับคืนแรกมาติกาอภิธรรมจิตคัมภีร์ นะคืนที่สองอภิธรรมทุกขมาติกาซึ่งเป็น เรื่องเดียวกันแต่ว่า มีหลายหลายอย่างหลายชนิดหลายประเภทนะ ฉะนั้น ก็ถือว่า ทางญาติโยมก็ได้ฟังหลายอภิธรรมหลายอย่าง เพราะว่า ชื่ออภิธรรมแต่ว่า เนื้อหาสาระก็จะมีการขยายเรื่องของธรรมะต่างๆหลายอย่างหลายประเภทนะอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถมาเทียบเคียงได้ว่าอภิธรรมนั้นมีหลายชนิดหลายอย่าง ยังมีกันหนึ่งเรียกว่าอภิธรรมมัทสังคหะก็เป็นอภิธรรมเหมือนกัน ชื่ออภิธรรมเหมือนกันก็จะมีความต่างกันนะ นี่คือ การสวดอภิธรรมก็เลยอยากให้ญาติโยมได้ฟังเรื่องของอภิธรรมนะให้มีหลายๆแง่หลายๆมุมนะได้ หลายๆอย่างนะเพราะว่าถ้าเราจะสวดบทเดียวก็ได้อยู่แต่ว่าประโยชน์มันก็ได้ นะได้น้อยถ้าเราสวดหลายๆบทเนี่ยเราจะได้หลายอย่างนะอานิสงส์ก็จะมีหลายอย่างนะ ฉะนั้นการที่ญาติโยมได้มาร่วมฟังถือว่าได้ประโยชน์นะได้ฟังของสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง หรือว่าเคยฟังแล้วแต่ไม่ได้ฟังนะ หลายครั้งก็ลองฟังนะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ ความหมายก็มีอยู่นะเยอะมีทั้งสิบสาม สิบสามหัวข้อนะแต่ละหัวข้อก็ แยกเป็น นะหมวดหมวดนะแต่ละหมวดก็ขยายไปทาง ทางด้าน นะ คล้ายๆกับว่ามันจะตรงกันข้ามนะกันนะเรียกว่าจะอธิบายในเรื่องของมุมธรรมะสองด้านนะเหมือนด้านดีด้านไม่ดีอย่างนั้นแหละนะ นะแต่เป็นอภิธรรมถ้าเป็นมาติกามันจะมีอยู่สาม สามอย่างสามอย่างเหมือนกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาอันนี้เป็นสาม สามอย่างสามชนิดนะแต่ตอนนี้จะเป็นสองอย่างนะ อธิบายในเรื่องของทุกขะแปลว่าหมวดสอง อภิธรรมนะ อภิธรรมทุกขมาติกาคือมาติกาแปลว่าหัวข้อบทตั้ง ที่มีหมวดสองนะสองสองอย่างนะสองด้านนะ ฉะนั้นในเนื้อหาสาระอภิธรรมแต่ละอย่างจึงมีความหมายที่ต่างกัน ทั้งที่ชื่ออภิธรรมเหมือนกัน ฉะนั้นญาติโยมจะได้เห็นว่าสิ่งเดียวกัน ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกอย่างนะจะมีความต่างกันทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีนั่นแหละ นะเป็นธรรมะหมดเลยนะ ของนั้นจะดีหรือไม่ดีจะผิดหรือจะถูกนะ แม้แต่กิเลสก็ยังเป็นธรรมะเลยสิ่งที่เศร้าหมองธรรมะที่เศร้าหมองนะ นะฉะนั้น ในเรื่องของความหมายของธรรมะจึงอยู่ครอบคลุมทุกๆด้านนะ ทางโลกทางธรรมนะโลกิยะโลกุตระนะ นะ แม้แต่อดีตนะถ้าเป็นติกามาติกาเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตนะจะเป็นสามการสามอย่างสามช่วงนะสามระยะ นะ ฉะนั้นในเรื่องของธรรมะจึงมีอยู่หลายอย่างมากนะ ลำพังจะให้จำให้หมดจำจำไม่หมดอยู่แล้วนะ มาเป็นบทสวดที่ไม่ค่อยได้ฟังนะไม่ค่อยได้สวดพระก็ไม่เคยไม่เคยท่องนะแต่อย่างน้อยเราได้ฟัง เพื่อได้อานิสงส์จากการที่ นะมีงานศพสวดหลายๆวันเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ฟังบทใหม่ๆก็มีนะจะได้สวดให้ญาติโยมได้ฟังในเรื่องของธรรมะนะ นะฟังไม่ออกก็อย่างน้อยได้ฟังได้ยินไว้ก่อนเพื่อมันมีอานิสงส์เป็นอุปนิสัยนะปัจจัย บางที คนทั่วไปนี่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่าภาคละเอียดนี่เขาจะเข้าใจง่ายกว่าเรานะเพราะว่าภาคละเอียดนั้นเขา มีความสัมผัสหรือว่ามีความรู้ที่ละเอียดกว่าเรานะเนื่องจากกายก็ละเอียดนะจิตใจก็ละเอียดในหลายอย่างนะก็จะเข้ากับ จะเข้าถึงธรรมะได้เร็วกว่ามนุษย์นะซึ่งมีความร่างกายที่หยาบกว่านะฉะนั้นหลายๆอย่างก็ต้องอาศัยการฟังบ่อยๆนะ การฟังบ่อยๆก็ทำให้เราได้สุตมยปัญญานั่นเองนะปัญ นะปัญญาที่เกิดจากการฟังเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะเป็นการฟังเยอะๆแต่ฟังเยอะๆเรียกว่าเป็นพหุสูตรนะ คนที่ฟังมาเยอะนะเรียนมามากนะมีความรู้มากเรียกว่าพหุสูตรเป็นคนที่ฟังได้ยินมาเยอะนะเรื่องเดียวกันนั่นแหละ นะเราจะได้เห็นหลายๆอย่างหลายๆนะ หลายๆแง่หลายๆมุมนะเราก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะมันมีอยู่หลายด้านนะธรรมะเนี่ยอภิธรรมก็มีอยู่หลายชนิดหลายประเภท นะแล้วแต่เราจะเข้าใจอันไหนชัดเจนหรือว่า นะเราค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไป นะ สำหรับงานศพนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องนะ ร่วมด้วยช่วยกันนะ นะตอนแรกเจ้าภาพจะเผาพรุ่งนี้นะพอดีนะรอลูกชายมาจากประเทศจีนก็ขยับไปเป็นวันพฤหัสเผานะแต่มาก็ไม่มีปัญหาอะไร เนื่องจากตั้งศพไว้ที่วัดนั้นสะดวกอยู่แล้วทางวัดไม่มีปัญหานะแล้วแต่สะดวกของเจ้าภาพ เจ้าภาพอยากเอาไว้แต่มาก็จะสวดให้นะ นะก็ถือว่าทำหน้าที่นะ ของนะพระนั่นแหละนะ การที่ ได้สวดบ่อยๆก็เป็นอานิสงส์เหมือนกันนะ บางทีเราสวดแต่บทเดิมๆสิบยี่สิบปีเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่ามันเป็นบทเดิมๆแต่เราเปลี่ยนนะหลายๆอย่างอาจจะเปลี่ยนก็ได้ นะเหมือนเคยสวดช่วงวันเผาเรามาสวดวันตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะได้อีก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 อย่างหนึ่งบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องของสวดอภิธรรมมันก็เลยเข้าเลย เข้ากับนะวันตอนกลางคืนนะฉะนั้นบางอย่างก็ต้องค่อยปรับไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะงานศพของ เราก็เหมือนกัน เราจะมาอยู่แบบเดิมๆตลอดมันคงจะ นะไม่ได้ก็ต้องมีการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆส่วนไหนที่เราพอที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนไหนที่ยังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราก็ต้องใช้เวลาก็ต้องรอไปก่อน เพราะว่าแต่ละอย่างบางทีความพร้อมมันไม่เหมือนกัน เหมือนกับอาตมาเปรียบเทียบให้ในเมืองนั่นแหละ ในเมืองเขาไปไกลแล้วนะแต่เราก็ยังยังอยู่สภาพแบบเดิมอยู่ นะกว่าที่เราจะไปถึงจุดนั้นก็ต้องใช้เวลา เนื่องจากประเพณีวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นจะไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้ ส่วนไหนที่มันมีประโยชน์หรือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าประเพณีต่างๆนะ มันอยู่ที่การพัฒนานั่นแหละเราจะพัฒนาให้เรียบง่าย ขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะจะให้ฟุ่มเฟือย นะเหมือนอย่างเดิมก็ได้นะฉะนั้นอยู่ที่การบริหารจัดการของเรานะอยู่ที่กำลัง งบประมาณของเจ้าภาพด้วยนะฉะนั้นถ้าเราประหยัดได้ก็ดีนะถ้าประหยัดได้ เราก็จะมีเงินเหลือนะอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปลำบากในวันต่อๆไป แต่ถ้าเรามีกำลังพอทำได้ก็ทำไปเต็มที่เพราะว่าการทำบุญกุศลให้แก่ผู้ตายนั้นเป็นหน้าที่ของญาตินะทุกๆคนที่จะต้องช่วยช่วยกันทำ เพราะว่าคนเราเวลาตายหรือว่าจากโลกนี้ไปเนี่ย จิตวิญญาณก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่นะตอนมีชีวิตอยู่คุณพ่อ นะ ทองล้วนนามสะพรหรือว่าโยมหน่วยก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วโดยเฉพาะบ้านอยู่ใกล้วัดแต่มามีอะไรให้ช่วยแต่มาก็ไปเรียกนะเพราะว่าอยู่ใกล้ก็ถือว่าเป็นโยมที่ใช้งานง่ายนะใช้เรียกว่าวัดเนี่ยจะคุ้นเคยกันดีนะมีอะไรก็แม้แต่ช่างมาทำโบสถ์ทำเมรุก็ได้ไปอาศัยที่ของโยมนะในการพักเนื่องจากที่พักของวัดไม่สะดวกนะญาติทางช่างก็ไปพักข้างนอกนะ ก็ถือว่ามีส่วนนะในการช่วยทางวัดเยอะนะเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆอย่างนะวัดกับโยมก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วบางอย่างนะ บางบางอย่างก็พอที่จะอาศัยกันได้นะเนื่องจากช่างก็ต้อง นะหาที่พักนะ นะเวลามาทำงานก่อสร้างในวัดของเราเนื่องจากบางทีช่างสูบบุหรี่อะไรพวกนี้นะไม่สะดวกที่จะอยู่ในวัด ทางก็อาศัยญาติโยมนั่นแหละนะนะบางทีก็ต้องช่วยทางวัดด้วย เพราะว่าการที่ช่างมาก็ต้องมีที่อาศัยที่อาคารที่ นะมีที่ที่ใกล้วัดไม่ไกลจนเกินไปก็ถือว่า ทาง เจ้าภาพก็ได้ ช่วยทางวัดในในเรื่องนี้ด้วยนะหลายๆครั้งที่ผ่านมานะฉะนั้นเวลามีงานทางวัดก็ ก็พยายามอำนวยความสะดวกทุกๆคนนั่นแหละนะแล้วแต่ความสะดวกของเจ้าภาพนะ อันไหนที่ทำไปแล้วดีงามแต่มาก็ไม่ว่าอะไร สิ่งไหนที่มันไม่ดีงามอาตมาก็กล่าวบอกนะตามหน้าที่นะ ส่วนญาติโยมจะทำได้มากขนาดไหนก็แล้วแต่กำลังเพราะอาตมาไม่สามารถที่จะไปทำแทนโยมได้หน้าที่ของพระก็มีแต่พาทำ แม้แต่ญาติโยมนะญาติพี่น้องที่มาจากบ้านอื่นก็บอกว่าพระอาจารย์ทำอย่างนี้ดีแล้ว ญาติโยมช่วยญาติโยมประหยัดนะ นะหลายๆอย่างเพราะหลายๆที่เขาก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะ อาตมาก็อยากให้เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันสะดวกตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนี่ไม่ต้องไปเหนื่อยมากนะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะ บางทีอาตมาก็คิดท้อเหมือนกันบวชมาแล้วนี่บางทีญาติโยมไม่เข้าใจบอกว่าเอ๊ะแค่ตากแดดแป๊บเดียวจะไปเหนื่อยอะไร โยมพูดได้ แต่ในเรื่องของผู้บริหารเนี่ย เราต้องคิดแล้วเราเป็นพระนี่เห็นปัญหา ถ้าเราจะอยู่แบบเดิมเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยเหมาะอยู่นะ แต่ถ้าเราได้เรียนได้ปฏิบัติมาเนี่ยมันต้องมีวิธีการที่ที่ดีกว่าแต่ก่อนนะเพราะว่าคนมีปัญญานี่เขาไม่ได้คิดอยู่แค่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาทำยังไงก็อยู่อย่างนั้นอันนี้ก็เป็นความคิดรักษาของเก่าประเพณีเดิมๆนะแต่ของอาตมานี่อาตมาคิดว่าเราจะมีการบริหารจัดการยังไงงานศพของเราให้มันง่ายขึ้น ให้มันประหยัดขึ้น ไม่ไม่ต้องไปเหนื่อยมากนะเพราะว่าคนเราบางทีการที่เราเซฟสุขภาพของเราเนี่ย นะอันไหนไม่จำเป็นเราก็อย่าไป ไปทำให้ร่างกายมันเหนื่อยมากเพราะว่าล้าจากการเรียนล้าจากการปฏิบัติเนี่ย บางทีโยมไม่เข้าใจว่าทำไมอาตมาจะต้องมาอ่อนแอด้วยเรื่องนี้นะ จริงๆไม่ใช่อาตมาอย่างเดียวแม้แต่พระบางรูป ที่ผ่านมาเนี่ยท่านสุขภาพไม่ดีท่านป่วยนะ บางทีก็จำเป็นต้องไปจูงศพมาช่วงบ่ายโมงเนี่ยบ่ายสองร้อนๆมีนาเมษาเนี่ยร้อนๆแดดร้อนๆเห็นความลำบากของพระเหมือนกันนะ อาตมาไม่ใช่อาตมาไม่ดูอาตมาดูว่าเอ๊ะทำยังไงถ้าเราอยู่แบบนี้นี่นะพระบางทีก็ไม่สะดวกนะญาติโยมไม่เป็นไรเพราะโยมทำอย่างนี้มาตลอดโยมเขาเขาจะคุ้นเคยนะแต่ถ้าเรามีวิธีการ นะที่ดีเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนอย่างทุกวันนี้แหละเอาศพมาตั้งไว้ที่วัดเราก็ไม่ต้องไปแห่ไม่ต้องไปสวดในบ้านไม่ต้องเข้าไม่ต้องออกไม่ต้องขนหม้อจานเดี๋ยวขนไปขนมาไม่ต้องกางเต็นท์นะสารพัดอย่างที่ต่างๆมันต่างกัน นี่เรื่องของการบริหารจัดการให้มันง่ายขึ้น ให้มันรวบรัดขึ้น นะถึงจะไว้หลายคืนก็ไม่เหนื่อยนะ นะเพราะว่าเราไม่ได้ไป ไปเข้าออกเข้าออกเหมือนอย่างแต่ก่อนนะเพราะว่าพยายามให้ ลดนะขั้นตอนนะ จากการที่เราจะต้องนะตั้งศพไว้ที่บ้านตั้งแล้วก็ต้องแห่นะมาอีกนะวันตักบาตรก็ต้องไปอีกนะ มันไม่สะดวกนะแต่ถ้าเหมือนอย่างทุกวันนี้เนี่ย เรารวมอยู่จุด จุดเดียว one stop service อยู่ที่วัดตั้งแต่คืนแรกจนวันตักบาตรนะมันง่ายเลยนะการบริหารจัดการง่ายเราไม่ต้องไปปวดหัวโยมจะมาเล่นไฮโล นะกินเหล้าก็กินข้างนอกเรื่องของโยมไปแต่ในวัดเราก็ยึดช่วยกันให้ให้ความ ครบสถานที่นะ ธรรมาเปรียบเทียบกับโยมทำนานั่นแหละ วัดก็เป็นนาบุญนะเป็นบุญญาเขตนะ นะเหมือนกับโยมทำนา นะ นาโยมถ้าเป็นนาที่ดีเนี่ย โยมหว่านข้าวไปดำนา ไปเนี่ยผลที่ออกมาก็จะดีน้ำดีปุ๋ยดี อานิสงส์ผลมันก็จะได้เยอะนะ วัดก็เหมือนกัน ถ้าวัดเรา นะ เน้นเรื่องการปฏิบัติเข้มเข้มงวดเรื่องของข้อวัดปฏิบัติเนี่ย นะหลายๆอย่างเนี่ย เวลาโยมมาทำบุญเนี่ยอานิสงส์มันต้องต้องมากนะ เพราะว่าหลายๆอย่างนี่เรา มีการบริหารจัดการมีการเปลี่ยนแปลงต่างจากเดิม นะ โยมจะคิดว่าวัดเราจะต้องเหมือนอย่างวัดอื่นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย โยมคิดไปเมื่อก่อนอาตมามาอยู่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แต่พออาตมามาอยู่นี่อาตมาได้เรียนผ่านการเรียนผ่านการปฏิบัติมาหลายปีเนี่ย อาตมาจะมาเอาแค่นั้นมันคงจะไม่ได้มั้งนะเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ทำมา มากแล้วทำมาเยอะแล้ว อาตมาก็ทำมาเยอะเหมือนกัน พอเรามีความรู้เราอยากพัฒนายกระดับ นะวัดของเราชุมชนของเราให้สูงขึ้นเนี่ยเราจะมาเอาแค่แค่นั้นมันคงจะไม่พอ เนื่องจากวัดเราเป็นสำนักปฏิบัติเนี่ยมันต้องเข้มเข้มงวดกว่าวัดปกติอยู่แล้วนะการสวดมนต์ต่างๆก็ต้องสวดเยอะนะ แล้วก็วัดเรามีเอกลักษณ์คือสวดมนต์เต็ม นี่คือเป็นความต่างกัน นะแต่ก่อนสวดสวดตัดเหมือนกันแต่พออาตมามาอยู่อาตมาเห็น เห็น เห็นว่าการที่จะสวดแบบ โดยวัดทั่วไปเขาสวดนะ สวดสวดย่อเรียกว่าสวดย่อนะตัดท้ายๆมาเอาท้ายๆมาไม่ได้เอามาเต็ม อาตมาเคยไปปรึกษาหลวงพ่อใหญ่อยู่วัดสารลอยนะตอนท่านมีชีวิตอยู่ เคยปรึกษาท่านว่าหลวงพ่อเนี่ยคณะสงฆ์เราทำไมชอบสวดมนต์นี่ชอบตัดสั้นๆเอาไปไปเอาแต่หางๆมานี่ อานิสงส์มันจะได้เต็มได้อย่างไรนี่เมื่อเราไม่ได้ทำให้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หลวงพ่อก็บอกว่าเวลาน้อย นะจำเป็นต้องสวดย่อ ก็เลยบอกหลวงพ่อ ทำไมไม่สวดให้มันเต็มสวดสักสองสามบทก็พอหลวงพ่อก็ฟังอยู่นะแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร มาไปปรึกษามาแล้วเพราะว่าเราเรียนมาเนี่ย ถ้าเราได้สวดเต็มเนี่ย มันทำให้มนต์ที่เราเคยสวดได้มันไม่ลืม อานิสงส์มันก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับอันนี้เหมือนกับ อองคุณของพระธรรมกถึกอ่ะ แสดงธรรมต้องแสดงไปตามลำดับไม่ตัดลัดให้ขาดความเห็นหรือเปล่าถ้าตอนนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าพระสวดเนี่ยไปตัดเอาท้ายๆมาเนี่ย ไปดูกับองคุณของพระธรรมกถึกผู้แสดงธรรมเนี่ยมันกลายเป็น กลายเป็นว่าเราไปตัดลัดไปย่อนะทำให้เนื้อหาสาระมันมันไม่เต็มมันไม่ครบ พอเนื้อหาสาระไม่เต็มไม่ครบอานิสงส์มันจะเกิดขึ้นเต็มได้อย่างไร อาตมามาเห็นปัญหาจุดนี้นั่นแหละอาตมาก็เลยว่าวัดเราเนี่ย นะพยายาม เปลี่ยนจากแต่ก่อนสวดตัดเหมือนกันก็เลยมาสวดเต็ม พอวัดเราสวดเต็มไปเจอวัดอื่นที่สวดตัดบางทีก็ไม่สะดวกที่จะไปสวดด้วย นะเพราะว่าเราสวดเต็มเนี่ยไปเห็นบทมนต์ตัดเนี่ย บางทีมันก็ไม่สบายใจเท่าไหร่เพราะว่าการที่เราได้สวดเต็มๆเนี่ยมันมีความภูมิใจ นะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะ บางทีญาติโยมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่อยากไปสวดกับวัดนั้นวัดนี้ก็สวดอยู่ที่ผ่านมาก็สวดอยู่ไม่ใช่ไม่เคยสวดเพียงแต่ในเมื่อเราเราได้ยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะลดตัวไปอยู่ระดับเดียวกันเนี่ยมันยังไงอยู่นะ มันก็ได้อยู่เป็นบางครั้งแต่ว่าจะให้ไปบ่อยๆบางที มันกลายเป็นว่าเราพยายามที่จะจะยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะไป มันมัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแบบนั้นแม้แต่พระวัดวัดใกล้ๆวัดบ้านเรานี่แหละค่อยขอ นะพระครูอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ บอกมหา ขอให้สวดไอ้ไอ้สั้นๆย่อๆเหมือนอย่างวัดอื่นได้หรือเปล่าอาตมาบอกว่าไม่ได้พระครู ผมเรียนมาขนาดนี้จะให้ผมไปตัดหน้าตัดหลังนี่ผมไม่ชอบแบบนั้นนะก็เลยไม่ชอบอาตมาเลยนะเพราะว่าความคิดไม่ตรงกันท่านชอบแบบง่ายๆกระทัดรัดไม่ต้องไปอะไรมากแต่ของอาตมาเนี่ยเน้นเนื้อหาสาระ นะมันมันจุดประสงค์ไอ้มันต่างกันนะ เพราะว่าในเรื่องจากคณะสงฆ์ส่วนมากส่วนมากเนี่ยเขาทำแบบนี้เขาย่อเนี่ยทางพระเราก็ต้องเอาตามคณะสงฆ์เป็นหลักก็ก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเรามาดูในเรื่องในเรื่องของเนื้อหาสาระประโยชน์ที่จะได้เนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเสีย เสียทั้ง มนแทนที่เราจะได้เต็มเราก็ได้ขาดขาด อ่าเต็มบ้างไม่เต็มบ้าง พอเราทำขาดขาดเกินเกินเนี่ย อานิสงส์มันจะเต็มได้อย่างไร เหมือนกับญาติโยมดำนานั่นแหละ แทนที่จะดำให้มันเต็มก็ ดำนิดๆหน่อยๆทิ้งไว้บ้างอะไรบ้าง ขอให้มันเสร็จๆนะ แล้วข้าวที่โยมปลูกเนี่ยอานิสงส์มันจะได้เยอะได้อย่างไงเมื่อญาติโยมทำไม่เต็มที่นะ ฉะนั้นอาตมาเรียนเต็มที่ปฏิบัติเต็มที่พอมาทำ หน้าที่บริหารวัดของเราอาตมาพยายามทำให้เต็มที่เพราะว่ามันเป็นนิสัย ส่วนตัวที่ว่าทำอะไรต้องทำให้เต็มที่ให้สุดกำลัง ถ้าทำไปแล้วนะ มันจะได้ผลยังไงเราก็อย่างไรเราได้ทำแล้วแหละสบายใจแล้วแหละนะ ถ้าทำแบบไม่เต็มที่นี่อาตมาก็ก็ไม่สบายใจนะ เออเราเรียนมาเราก็สวดได้เต็มอยู่แต่พอไปสวดไม่เต็มมันมันมันไม่สบายใจตรงนี้ ทั้งที่เราพอทำได้อยู่ทำให้เต็มที่ได้อยู่ นะแต่ถ้าอาตมาเป็นผู้นำพระรูปอื่นเขาก็ไม่พอใจอีก เขาสวดมนต์ติดใครๆเป็นหักหน้ากันนะเวลาพระรูปอื่นสวดนำหน้าอาตมาเป็นผู้ตามอาตมาก็ไม่สบายใจอีกเพราะว่าอาตมาอยากสวดเต็มนะเขาสวดตัดอย่างนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ญาติโยมต้องเข้าใจว่าบางบางครั้งเนี่ยโยมไม่รู้ไงว่าเอ๊ะพระทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรที่นะ เป็นปัญหาอยู่ในนั้นอยู่นะ ฉะนั้นให้ญาติโยมเข้าใจว่าของเราเนี่ย อาตมาจะพัฒนาให้เจริญขึ้นอาตมาต้องทำเต็มที่อยู่แล้วเหมือนอย่างที่โยมเห็นวัดเราเนี่ยแหละ ถ้าทำไม่เต็มที่ไม่ได้ขนาดนี้หรอก ถ้ามาเอาพอเป็นวิธีเอานิดๆหน่อยๆนี่ยากมาก เพราะว่าเหตุเราทำเหตุไม่พอนะ แต่ถ้าเราทำเหตุพอยังไงมันก็เจริญแน่นะ แต่ถ้าเราเหตุทำเหตุไม่เต็มที่เนี่ย ความเจริญมันจะเกิดได้อย่างไร ก็มีแต่ทรงกับสุดไปเรื่อยๆทรงกับสุดไปเรื่อยๆเพราะเราทำเหตุไม่เต็มที่นะฉะนั้นการที่อาตมาทำมีแรงอยู่นี่ ให้อาตมาทำให้เต็มที่ก่อน วันไหนอาตมาหมดแรงอาตมาก็จะพักเองโยมนะเพราะว่าทุกวันนี้เสียงก็เริ่มโยมเห็นแล้วว่าทุกวันนี้สวดไม่ถึงชั่วโมงก็เริ่มไปแล้วหมดเสียงแล้วนะบ่งบอกว่าสังขารมันเตือนแล้วว่ามันไม่แน่นะนะแต่ก่อนสองชั่วโมงสามชั่วโมงสวดได้ทุกวันนี้นี่ชั่วโมงหนึ่งเริ่มเริ่มร่อแร่แล้วนะ รู้แล้วว่าสังขารมาเริ่มโรยราแล้วนะตอนนั้นอาตมาก็ต้องพยายามช่วงที่อาตมาพอสวดได้อาตมาก็อยากสวดให้ญาติโยมได้ฟังนะ บางทียาวบ้างสั้นบ้างก็ทนเอาเพราะว่า เพื่อที่จะ อานิสงส์นั่นเองนะอาตมาอยากได้อยากเห็นญาติโยมมาทำบุญแล้วอยากได้เต็มที่นั่นแหละนะอานิสงส์อยากได้อยากให้ญาติโยมได้เต็มที่ อาตมาก็ได้แสดง ความรู้ความสามารถ ที่ได้เรียนมาได้ปฏิบัติมาเนี่ยว่าอาตมามีศักยภาพนะตัวนี้เนี่ยนะพอญาติโยมมาขวางอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาก็บางทีเอ๊ะเราก็ปรารถนาดีกับพระศาสนาอยากให้เจริญ อยากให้ชุมชนของเราพัฒนาไปกว่านี้นะแต่โยมไม่เข้าใจอันนี้มันเรื่องปกตินะมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ นะพอไม่เข้าใจก็อยากให้แต่ไปอยู่แบบเดิมแบบเดิม นะโดยไม่ได้คิดว่าแบบเดิมเนี่ยมันวัดเราเป็นยังไงทำมาแล้วมันตกต่ำขนาดไหน กว่าที่จะมาขึ้นได้ขนาดนี้แต่มาเหนื่อยขนาดไหนญาติโยมเหนื่อยขนาดไหนช่วยกันกว่าที่จะได้มาขนาดนี้ ฉะนั้นต้องดูเหตุด้วยนะ ว่าอาตมามาอยู่นี่อาตมาพยายามทำเหตุ ให้มันเจริญนั่นแหละนะ ญาติโยมอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรแต่อาตมาทำหน้าที่ของตัวเอง เรื่องของสวดบางทีก็อาจจะแปลบ้างไม่แปลบ้าง อาตมาก็บอกไปหน้าที่เป็นพระไปหน้าที่ของพระท่านเรียนมาท่านรู้มาท่านก็พยายามทำหน้าที่ของท่านนะส่วนหน้าที่ของโยมเป็นผู้ฟังก็ฟังไปนะฟังไม่ได้บางทีก็อึดอัดก็ลุกบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้ว่านะแล้วแต่เพราะว่าอย่างน้อยอาตมาก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะญาติโยมก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ละฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้วความเจริญก็เกิดขึ้น นะญาติโยมเข้าใจ สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพทุกๆคณะและญาติโยมได้มาร่วมฟังพระสวดในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลอานิสงส์ไปให้แก่คุณพ่อทองล้วนนามสพรตลอดถึงเหล่าเทวดารักษาสัตว์ทั้งหลายวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายพรหมยากทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ